เอิร์ททำอะไรครับ
กูลืมปิดประตูหมาเข้าอยู่บ่
เอิร์ทตัดหญ้าเหรอครับโอ้โห ขยันแต่น้อยเลย
หมาเข้าอยู่บ่กูลืมปิดประตู
โตขึ้นมาจะขยันไหมเนี่ย
อีสุมาครับกูหลุดมาโลด มันมาแต่กับไฟหลอดมาเลย
โอ้โอ้ยล้มล้มลูก
เรียนไปปิดประตูไว้
เดี๋ยวโดนหัวนะครับ
ไปต้มไข่ไว้ให้สองใบว่าสิให้ดีกิน กินต้มมาม่าใส่ไข่
ไปมาม่า
อืม
ไปขับวันไหนเนี่ย
อยู่บ้าน อยู่บ้านไข่มุกแล้ว
เดี๋ยวต้องการเสีย
ฮะ
เสีย
เสืออะไร
เสีย
เสืออะไร
เสีย
ต้องการเสือนั่นเหรอกับยายจุ๋มเหรอเอาไปทำไมคะ
เอาไปทำ
อ่ามันจะโดนส้มครับ
ทำอะไรทำบ้าน
แซ่บก็กินยายก็ข้าวต้มน้ำเขาละก็แล้ว
เอิร์ธครับ ส้มมันจะร่วงลูก
มาอยู่นี่ใครกลัว
อยากได้เสือยายจุ๋มอยากได้เสือแล้วของยายจุ๋ม
มาอยู่นี่ยังได้กินข้าวสามมื้ออยู่นี่วันละสามมื้อ
ไปเล่นไหน
กันไปปูแล้วก็เอานั่น
โอ้กูนะ มึงไปเดินแต่เอี่ย
เฮ็ดมุ้งขึ้นที่ล่ะพากันเฮ็ดบ้านเล่น
จู่เห็นไหน
แอะแอะน้องเอิร์ธครับ
เอาเอาเปิดประตูก่อนพี่หนู เปิดประตูก่อนสิเปิดเอากว้างๆลูก มันขีดเอาติดอะไรเออ
เอาไปเขย่าต้นไม้อีกแล้ว
อย่าเด็ดนะครับ อย่าเด็ด แอะแอะไม่เด็ด
เขย่าต้นไม้อีกแล้ว
ไม่เด็ดนะครับ ไม่เด็ด
โอ้ได้ไง เจอแล้ว
ไม่เด็ดครับ
เจอแล้ว
แม่เปียะคนนะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่เด็ดครับ มันเด็ดไม่ได้
แล้วเจอแล้ว
เยี่ยมรันเขย่าต้นไม้อีก
เจอแล้ว เจอ
เห็นหน้านี้นี่อยู่